สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉันแทมมี่สุมนทาเป็นทนายในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียว และการแปลงสัญชาติค่ะ หลายๆคนติดต่อเข้ามานะคะ เพราะทราบว่ามีดราม่าเรื่องของรัฐมอนทานาและการแบน TikTok ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ
วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ผู้ว่าเกรก จิอานฟอร์เต้นะคะ ผู้ว่าการรัฐมอนทานาได้เซ็นอนุมัติกฎหมายใหม่แบน TikTok ทำให้รัฐมอนทานา กลายเป็นรัฐแรกในประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีกฎหมายแบน TikTok อย่างเป็นทางการ ข้อกำหนดของกฎหมายแบน TikTok นั้นมันมากกว่าคำว่าแบน TikTok ค่ะ กฎหมายนี้ทำอะไรบ้างคะ ข้อกำหนดของกฎหมายนี้นั้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป ผู้คนประชากรประชาชนที่อาศัยอยู่ในรัฐมอนทานาจะดาวน์โหลดแอป TikTok ไม่ได้นะคะ ข้อกฎหมายนี้เขาห้ามผู้ให้บริการหรือว่า Cell Phone Carrier ต่างๆนะคะ ไม่ให้เปิดการดาวน์โหลด คือห้ามไม่ให้ผู้บริการนั้นทำให้แอป TikTok นั้นดาวน์โหลดได้สำหรับผู้ที่อยู่ในรัฐมอนทานาเท่านั้น และถ้าทำผิดกฎจะมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน อันนี้คือค่าปรับที่จะปรับผู้ให้บริการดาวน์โหลดแอปนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ กฎหมายนี้ไม่มีบทลงโทษผู้ใช้งาน TikTok นะคะ แล้วถ้าอย่างนั้นมันกระทบกับผู้ใช้ TikTok ไหม คุณลองคิดถึงแอปต่างๆ ใช่ไหมคะ ไม่เฉพาะแอป TikTok หรอก แอปต่างๆ เนี่ยมันมีการอัปเดตตลอดเวลา บางแอปถึงแม้เราใช้เวอร์ชันเก่าเราไม่อัปเดตเราก็ยังใช้ได้ แต่บางแอปมันบังคับให้เราต้องอัปเดต ถ้าเราไม่อัปเดตเราใช้ต่อไม่ได้ หรือเราจะไม่มีฟีเจอร์ใหม่ๆ cool ๆ ให้มันเล่นนะคะ ทีนี้สำหรับผู้ใช้ TikTok เนี่ย การอัปเดตหรือการมีอัปเดตแอปเนี่ย ก็อาจจะมีเพลงใหม่ๆ มีลูกเล่นใหม่ๆ ให้เขาได้ใช้นะคะ ดังนั้นทางการที่ห้ามไม่ให้ดาวน์โหลด ก็คือห้ามไม่ให้อัปเดตด้วย เพราะห้ามไม่ให้ดาวน์โหลด ก็แปลว่าคนที่มี TikTok อยู่แล้วต้องใช้ TikTok เวอร์ชันเดิมไปเรื่อยๆ อย่างนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งในอนาคตใช้ไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจว่าทำไมรัฐมอนทานาจึงต้องออกกฎหมายนี้ด้วย รัฐมอนทานานั้นออกกฎหมายนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะกระแสต่อต้านแอป TikTok ในอเมริกานั้นเกิดขึ้นจากความกังวลของหน่วยงานและนักการเมืองของรัฐบาลนะคะ ว่ารัฐบาลจีนอาจจะมีการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน TikTok ที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาผ่านการขอข้อมูลจาก ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok นั่นเองค่ะ แม้ว่าทาง TikTok จะได้ออกมาปฏิเสธข้อกังวลนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วว่าไม่จริง ไม่จริง ไม่มีการดูดข้อมูลใดๆ การใช้ TikTok นั้นจะไม่ถูกแทรกแซงจากรัฐบาลจีนอย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าการให้ข้อมูลนี้ก็ไม่ได้ assure นะคะ ไม่ได้สร้างความกังวลให้น้อยลง ไม่ได้ผ่อนเบาความกังวลใจของรัฐบาลเลย ข้อมูลจาก Pew Research Center นะคะ เผยว่าปัจจุบันนี้มีผู้ใช้ TikTok ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน TikTok นั้นมีความนิยมชมชอบ popular มากเป็นพิเศษในกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งมีอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี และอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มอายุนี้นะคะ ให้ข้อมูลว่าฉันเล่น TikTok แทบทั้งวันเลย ก็ เสพติด TikTok จริงๆนะคะ แม้ว่ากฎหมายจะจำกัดสิทธิ์เฉพาะการดาวน์โหลด ไม่ได้จำกัดสิทธิ์ผู้ใช้ไม่ให้ใช้งาน แต่ผู้ใช้ก็ยื่นฟ้องค่ะ กฎหมายเรื่องของ TikTok นั้นนะคะ ออกมาในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ไม่รอช้าค่ะ สอง วันถัดมาวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ผู้ใช้งาน TikTok จำนวน ห้า คน ได้ยื่นฟ้องต่อศาลรัฐบาลกลาง แห่งสหรัฐอเมริกา ขอให้ออกคำสั่งยกเลิกกฎหมายของรัฐมอนทานา เรื่องของการแบน TikTok นี้ โดยให้เหตุผลว่ารัฐมอนทานานั้นต้องการใช้อำนาจนอกกรอบความมั่นคงแห่งชาติ และยังปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออก ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศสหรัฐอเมริกาฉบับที่หนึ่ง ในการพูดถึงเรื่องของ First Amendment นั่นเองนะคะ โจทก์ทั้ง ห้า รายนี้ไม่ใช่ผู้ใช้ธรรมดา แต่เขาเป็น Content Creator การเป็น Content Creator คือการทำมาหากิน คือการได้เงินของเขานะคะ เขาหารายได้จาก TikTok นี้น่าจะคงจะเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะคะ เขาจึงมาฟ้องร้องนะคะ นับว่าเป็นการ react กลับมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่ากฎหมายออกวันพุธนะคะ พุธที่ สิบเจ็ด ศุกร์ที่ สิบเก้า ฟ้องเลยค่ะ เป็นการฟ้องร้องของผู้ใช้ TikTok นะคะ ศุกร์ที่ สิบเก้า ผู้ใช้ TikTok ฟ้องจันทร์ที่ ยี่สิบสอง TikTok ก็ฟ้องเลยค่ะ TikTok ฟ้องนะคะ จันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม TikTok ฟ้องรัฐมอนทานากลับ ครั้งนี้ยื่นที่ศาลแขวงของรัฐมอนทานาเพื่อคัดค้านกฎหมายแบนดังกล่าวนะคะ ในข้อหาว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ ริดรอนสิทธิเสรีในการพูดนะคะ speech นะคะ ดูแล้วนะคะ ดราม่าเรื่องนี้คงจะไม่จบง่ายๆ ต้องมองดูนะคะว่าทำไมทางฝั่งรัฐบาลถึงออกกฎหมายนี้มา ทำไมผู้ใช้จึงไปฟ้อง และทำไม TikTok จึงไปฟ้อง เวลาเราดูเราคงต้องดูให้ลึกไปนะคะ ว่าเหตุผลของแต่ละฝ่ายนั้นคืออะไรบ้าง นั่นก็คือดราม่าเรื่องของ TikTok เบาๆนะคะ จบข่าววันนี้ด้วยดราม่าวันนี้ค่ะ
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วย และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงที่ช่องนี้ค่ะ สำหรับคนที่ต้องการติดตามข่าวสารทางด้าน Immigration นั้น เรายังมีช่องทางการติดตามสำนักงานทางช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Twitter และ Instagram ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ